วันนี้ป้าจะทำ ต้มยำกะทิกุ้ง ต้มยำกะทิกุ้งสด กุ้งป้า ล้างทำความสะอาดแล้ว ใช้เห็ด เห็ดหนึ่งแพ็ค เครื่องต้มยำป้า ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชี ก็มี มะเขือเทศ แล้วก็ ผัก ผักชีใบเลื่อย ชีฝรั่งแหละ นึกไม่ออก แล้วก็มีพริก พริกขี้หนูสด เดี๋ยวเครื่องปรุงป้าไม่ได้วางนะ ใส่เครื่องต้มยำจ้ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชี หอมแดง ใส่เกลือช้อนชาหนึ่งจ้ะ เกลือนะ ช้อนชาหนึ่ง น้ำปลา ปรุงก่อนเลย เดี๋ยวกุ้งลงไปจะได้ เนื้อกุ้งจะได้หวานหวานอร่อย ปลาสองช้อนนะจ๊ะ ปรุงรสเค็มลงไปก่อน ตามด้วยกุ้งจ้ะ กะทิป้าใช้ สามร้อยกรัมนะ ไม่รวมน้ำนะ แต่ป้าไม่ได้ใส่มันมากนะ ทำเป็นกะทิกลางนะ หัวกับหัวกับหางเท่ากันนะ ใส่เห็ดเลยจ้ะ ใส่เห็ดเลยจะได้สุกพร้อมกุ้ง ต้มนานกุ้งแข็งไม่อร่อย เอาคนเนื้อเด้งๆ ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ซอสฝาเขียวหน่อย สองช้อนนั่นแหละ ตามด้วยผงปรุงนะ ผงปรุงหนึ่งช้อนจ้ะ ช้อนนะ ชอบมากก็ใส่มากจ้ะ เหลือแต่น้ำมะขามกับน้ำมะนาวยังไม่ได้ใส่ รอ รอกุ้งสุกผักสุกก่อน ค่อยปรุงขั้นตอนต่อไป เมนูบ้านๆเนอะทำง่ายๆ เดี๋ยวแล้วจ้าคน คนกะทิหน่อยเดี๋ยวกะทิเป็นก้อน ถ้าเขาเดือดแล้วเราไม่คนเลยเขาจะเป็นก้อน เดี๋ยวต้องรอให้เดือดก่อนนะไม่งั้นกุ้งจะคาวนะ หอมมากเลย รอเห็ดสุก เราจะใส่พริกเผาลงไปเลย เพราะว่าพวก นี้เขาจะง่ายอยู่ เดี๋ยวใส่เนื้อไปก่อนก็ได้ พริกสด นี่จ้ะพริกเผานะ พริกเผานี่เผ็ดนะ เราจะใส่ช้อนหนึ่ง ช้อนพูนๆนะ ใครกินเผ็ดได้ใส่เยอะไปได้เลยไม่เป็นไร ความชอบอยู่ที่เราเนาะ ป้าใส่แค่นี้แหละ พอให้พอหอมหน่อย เพราะถ้าไม่ใส่เลยก็จะไม่หอม เพราะก็เป็นต้มยำน้ำข้นเนาะ ต้องให้เขาหอมหน่อย น้ำมะขาม ก็ยังไม่ได้ใส่มะขามเนาะ เดี๋ยวป้าขอชิมรสเค็มก่อน ที่ยังไม่ใส่ต้องการให้เห็ดนิ่มอีกหน่อยไง ถ้าใส่เปรี้ยวไปปุ๊บ เห็ดจะไม่นิ่มเลยจะแข็งเลย ก็จะขอเติม น้ำปลาอีกหน่อย อ่อนเค็มไปนิดนึง นิดเดียวเอง เติมเลยจ้ะ เติมน้ำปลาสองช้อนครึ่ง น้ำมะขามเนี่ยใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะ จะใส่เป็นมะนาวตอน ตอนเราตักเสิร์ฟก็จะใส่แต่มะนาวอย่างเดียวก็ได้นะ แต่ป้าใส่หน่อย เพราะมะนาวแพงมาก ต้องช่วยมะนาวด้วย เพราะว่ามะนาวเขาแพง เราไม่ใส่เลยมันก็ เปลืองมะนาวเราเนาะ เดี๋ยวชิมใหม่ ชิมความอร่อยก่อน แล้วก็จะใส่ พริกหน่อย เติมหน่อยพริกเผา มะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศนะ ลงไปจมหม้อมาแล้ว มะเขือเทศตามด้วย ผักชีไปเรื่อยจ้ะ ชีไปเรื่อย ตักจ้า ตักเสิร์ฟจ้า กุ้งป้าตัวใหญ่มาก บีบมะนาวจ้ะ บีบมะนาวนี่ตามชอบเลยนะ ความเปรี้ยวรสชาติแล้วแต่เรากินนะ แล้วแต่เราเลยชอบแบบไหน ทำแบบตามใจปากเราเลย เสร็จแล้วจ้ะ กุ้งสดต้มยำ กะทิป้า เสร็จแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า